วันนี้อุ่นจังเลย แต่ถึงชุดแบบนี้จะดีในตอนนี้ ในฤดูหนาวน่าจะหนาวนะ อ้าว มีอะไรอยู่ในถุง เอ้ย กระเป๋าตัวเองแท้ๆ จะว่าไปเราเอาเสื้อนอกมาจากที่บ้านด้วยนี่ เท่านี้ก็ใช้ชีวิตในฤดูหนาวที่หนาวเย็นได้แล้ว มีชุด ตรวจสอบชุดที่ได้รับที่นี่นะ เสื้อผ้าเก็บไว้ในตู้ของที่บ้าน เวลาจะเปลี่ยนก็กลับไปเปลี่ยนที่บ้านกัน อ๋อ แล้วมีตู้เสื้อผ้าเหรอ โอเค มันยังไม่ใช่ฤดูหนาวนะ เมื่อวานเราจะจุดไฟแต่จุดไม่ได้นะคะ เราเอาไม้ขีดก่อน ไม้ขีด โอเค อ๋อ แล้วก็วันนี้เราจะซื้อเมล็ดนะ เราจะซื้อเมล็ดกับคุณป้า โอเค ลองจุดไฟสิ เย้ จุดไฟแล้ว แต่อะไรไม่มีอะไรย่างนะ จุดไฟทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค อ้าว ตรงนี้มีให้สร้างตู้จดหมายเพื่อให้บุรุษไปรษณีย์ส่งไอเทม อ้าว มันคือตรงนี้เหรอ เราคิดว่าข้างหน้าบ้านซะอีก โอเค กดสร้างเลย สร้างอีก สร้างอีก เย้ เสร็จเรียบร้อย ทำตู้จดหมายแล้วเนี่ยเนาะ ตู้จดหมาย เพื่อให้ไปรษณีย์มาส่งไอเทมให้ เท่านี้บุรุษไปรษณีย์ก็มาส่งไอเทมทุกเช้าได้แล้ว จะมาเร็วๆนี้ไหมนะ เออ คุณป้าน่าจะยังไม่มาตอนนี้นะ เราสร้างบ่อรอแล้วกัน ทุบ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  มาสร้างขอบบ่อเพื่อจะได้ตักน้ำจากบ่อกัน ทำผนัง โอเค ไม้หมด ทำยังไงก็ไม้หมด เฮ้ย คุณป้ามาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อเมล็ด อยากได้เชิงเทียนนะ ยังไม่มีตังค์อ่ะ เดี๋ยวซื้อเมล็ดแล้วก็ เมื่อกี้ซื้อหัวไชเท้าแล้วนะ แล้วก็มันเทศ แครอท เมล็ดฝ้าย ก็ซื้อให้หมดเลยไหมล่ะ โอเค ซื้อให้หมดเลย วันนี้เราจะปลูกผักให้เสร็จนะ เสร็จแล้วเราจะเข้าไปในเมืองกัน มาเลย สุบสุบ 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 ชุบชุบ เฮ้ยเบอร์ไปรษณีย์ไปรษณีย์ มาส่งอะไรคุณพี่ แรงหมด สวัสดีครับไปรษณีย์ครับ อ๋อมาส่งของ ไปรษณีย์ นอนแป๊บหนึ่ง เออเวลาล่วงเลยไปกับการนอน ตรงนี้เราแปะอะไรได้ด้วย ตรงมุมตั้งโชว์สามารถวางบอนไซและคากามิโมจิได้นะ อ๋อแล้วมีบอนไซเหรอไม่มี โอเค มีจดหมายมาด้วย ชโยหินรับมีดล่ะขอบคุณมากคุณบุรุษไปรษณีย์โอ้ยมีคนเอามาให้เราเหรอ ขอบคุณมากนะ ทำฐาน มาสร้างถังเหล็กแช่น้ำแล้วแช่น้ำกัน โอเคทำฐานใช้หิน สร้างอะไรเยอะแยะวะเนี่ย อ๋อถังเหล็กอาบน้ำ อาบน้ำหน้าบ้านเนี่ยนะ หน้าบ้านเนี่ยนะ เรามีถังเหล็กอยู่ในตู้เก็บของนี่ โอเค อาบน้ำหน้าบ้านจะดีเหรอ เย่เสร็จแล้ว หลังจากนี้ถ้าใส่น้ำแล้วต้มก็แช่น้ำได้แล้ว ต้องเทน้ำ อ๋อต้องใช้ถังน้ำที่มีน้ำนะ เดี๋ยวทำอันนี้ให้เสร็จก่อนดิ ชุบชุบ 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 เข้าเมืองสัก ประมาณเกือบเที่ยงอย่างเงี้ยก็ได้นะ ปลูกมันเทศนะแปลงนี้ มันเทศ มันเทศ รดน้ำ รดน้ำดีนะรดน้ำไม่เสียแรง รดน้ำ เย้ เสร็จแล้วแปลงนี้ รดน้ำวันนี้เสร็จแล้ว เฮ้ย ไม่ ไม่เสร็จเว้ย เอาอีก เอาแบบรวยอะ เราต้องเลี้ยงดูตัวเองอะ แรงหมดอีกแล้ว เออ นอนตื่นมาแล้วสิบโมง อยากเข้าเมืองอ่ะ วันนี้เราจะได้เข้าเมืองไหม ตักน้ำก่อน จะได้ช่วยหมากี่โมง โอเค ตักน้ำใส่ถัง ตักใส่ถังแล้วตักใส่บัวรดน้ำด้วย เอาทำฟาร์มให้เสร็จ ทำฟาร์มให้เสร็จจากนั้นเราจะเข้าเมืองกัน วันที่สี่แล้วยังไม่ได้เข้าเมืองเลย เติมน้ำใส่ถัง ฟุดฟิต เหมือนจะมีกลิ่นนิดหน่อยนะ ไปอาบน้ำล้างตัวดีกว่า อ้าว สกปรกทันที ต้องต้มน้ำร้อน เรามีไฟแช็กไม่ขีดอยู่แล้ว โอ้โห ต้มอย่างนี้ บ่ออย่างนี้ ชัดเลย ไก่ต้ม ใช่ไหม อาบน้ำสิ โอเค เราลองแช่น้ำดู อ้าว น้ำร้อนดีจัง ได้อาบน้ำท่ามกลางธรรมชาตินี่สุดยอด และจุดน้ำอย่างเงี้ยเลยเหรอ เย้ ถังเหล็กแช่น้ำ แช่น้ำให้สบายในถังเหล็กท่ามกลางธรรมชาติ โอ้ สดชื่น อ้าว แค่สดชื่นแค่เนี้ย โอเค ชุบๆต่อไป โอ้ย แรงหมด นี่อะไรอ่ะ ติดสายยาง เฮ้ย ทำไมมีอะไรให้ทำเยอะจังอ่ะ จะได้เข้าเมืองไหมเนี่ยวันเนี้ย ตื่นมาเกือบบ่ายโมง โอเค เดี๋ยวขอไปเอา ไอ้นี่ก่อนนะ สายยางไงเมื่อกี้ เมื่อกี้เขาบอกว่าสายยาง ใช้สายยาง นี่ หยิบไปเลย มีทำครัวหยิบไปเลยได้ไหม โอเค มีอะไรให้หยิบไหม ตะปู กาน้ำหรอ ยังไม่ใช้ตอนนี้ เฮ้ย เออ ต้องรดน้ำอีก โอ้โห ต้องรดน้ำทุกวันนี่หว่าลืม อุ้ย เมล็ด ที่เราปลูกไว้งอกแล้ว โอเคมาหว่านเมล็ดกัน เอ้า ทำไมหว่านไม่ได้อ่ะ อะเดะ ปลูกได้วันละไอ้นี่เหรอ วันละหน่อเหรอ หรืออะไร มาติดตั้งสายยางแล้วต่อน้ำเข้านากัน เฮ้ย ต่อน้ำเข้านา ถ้าติดตั้งสายยางแล้ว เปิดการรับน้ำ น้ำจะไหลเข้านา เฮ้ย แจ๋วเลย หลังจากนี้ก็ไปที่แม่น้ำ จากทางภูเขาด้านหลังแล้วก็ตักน้ำจากทางรับน้ำ ไอ้ภูเขาด้านหลังเหรอ เนี่ยนะ แต่ยังไปไม่ได้นะ ก็คือเราไม่ต้องรดน้ำเองหรือเปล่า โอเคนั้นเราไป เข้าเมืองแล้วกันวันนี้ ไป เราพร้อมแล้วที่จะเข้าเมือง อ้าว เก็บหมด เก็บหมด ดูเหมือนว่าถ้าลงจากภูเขาไปนิดหน่อยจะมีหมู่บ้านอยู่ ไว้ลองไปที่หลังดีกว่า อืม มันยังไปไม่ได้นะ อ๋อ ต้องทำความสะอาดศาลเจ้าก่อน งั้นเหลือภารกิจอะไรบ้างอะ เปลี่ยนกระดาษประตูบานเลื่อน พรวนดินไร่ทั้งหมด เดี๋ยวเราไปพรวนดินไร่ทั้งหมดกัน ชุบชุบ เออ โอ้โห เลี้ยงหมด ตื่นมาอีกทีสี่โมง จะบ้า เฮ้ย นี่อะไรอะ อ๋อ แล้วมันรับแดดยามเช้าได้หรอ พัก ทำอะไรที่เฉลี่ยดีนะ ทำหญ้าแห้ง ถ้าตากวัชพืชไว้หนึ่งวันจะได้หญ้าแห้งนะ ว้าว ตากไว้ได้กอเดียวเหรอ เดี๋ยวไปขุดนั้นก่อน ชึบ เย้ พรวนดินไร่ทั้งหมด ปลูกผักให้ทั่วเลย เฮ้ย ปลูกผักได้ เมล็ดแตงกวา ปลูกแตงกวา เราทำภารกิจครบสิบแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำความสะอาดศาลเจ้าแล้วกัน รดน้ำด้วย เรียบร้อย แล้วแปลงนี้ล่ะ อ๋อ แปลงนี้มันเป็นนาเหรอ สร้างบ่อน้ำ ตุบตุบตุบ ตุบตุบ ตุบตุบ ขาดไม้ ลัดชิ่งเลยแล้วกัน เก็บหมด อันนี้สร้างอะไรอ่ะ มาทำราวตากลูกพลับ แล้วทำลูกพลับแห้งกัน ทำราวตาก ใช้ไม้อีกแล้ว ห้าครั้ง ไม้หมด ไม่อยากจะเชื่อ ตัวนี้ก็ทำอะไรได้อีก มาสร้างกระท่อมเก็บน้ำแข็งแถวนี้จะได้เก็บน้ำแข็งไว้ได้กัน กระท่อมเก็บน้ำแข็งเนี่ยนะ โอเคมาขุดหลุมสร้างฐาน เราต้องทำงานให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะหนึ่งทุ่ม ต้องมีซีเมนต์อีก เรามีไหมซีเมนต์ ขอดูหน่อยมีซีเมนต์ไหม ไม่มี ไม่มี วันนี้เรานอนเลย เอิ่ม ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ มันหนึ่งทุ่มแล้วอ่ะ เรานอนถึงเช้าเลยนะ แต่ไป ตีสี่ เฮ้ย อันนี้คือ วางโต๊ะไว้ที่นี่แล้วก็ทำ ดี ไอ วาย กัน โต๊ะ ดี ไอ วาย โอเค สร้าง สร้าง ขาดไม้ นั่นไง เดี๋ยวสร้างโต๊ะเสร็จก่อน วันนี้เราตั้งใจที่จะไปศาลเจ้า สร้างโต๊ะ ดี ไอ วาย เอ๊ะ ทำโต๊ะได้แล้ว มา ดี ไอ วาย ไอเทมที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตชนบทที่นี่กัน ดี ไอ วาย สร้างชุดก็ได้ ดี ไอ วาย ก็ได้ อ๋อ เบ็ดตกปลาก็มี แต่ต้องมีเชือก อ๋อ เชือกซื้อกับคุณป้า อันนี้อะไรชุด ต้องมีฝ้ายนะ ต้องมีอะไรก็ไม่รู้ เมล็ดโซบะ อยากได้ เอ้ย วันนี้เราซื้อเชือก เอ้ย แต่เรามีตังค์เหรอ อย่างแรกเลยรดน้ำก่อน ว่างรอคุณป้ามา เฮ้ย โตสามส่วนสี่แล้วนะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วดิ ไล่หัวไชเท้า ไปรดน้ำ คุณป้ามาแล้ว เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก ฮึบ ตอนนั่งลองฮึบด้วย น้ำในบัวรดน้ำหมด คุณป้า เอ้ย ขอซื้อเชือกหน่อย เชือกสิบบาท โอเค ตังค์หมดเหลือหกบาท อยากได้เชือกอีกอันน่ะ เราจะได้ทำไอ้นี่ ที่จับแมลงกับที่ตกปลา วันนี้เราจะได้ช่วยน้องหมาแล้วหรือเปล่า ไหนๆก็เดินผ่านตรงนี้แหละ รถตรงนี้ด้วย รดน้ำ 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 เต็มแปลงแล้ว อันนี้เหลือหนึ่งจุด รดน้ำอันนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอะไรเหลือจุดหนึ่งเนี่ย เออ พูดฟิตเหมือนจะมีกลิ่นนิดหน่อย ไปอาบน้ำดีกว่า โอ้โห ตัวเปื้อนแต่เช้าเลย เติมน้ำ อ่ะ เออ ฮะ ปืนหาจากไหนอ่ะ เอ๊ะ ได้จากการผ่าฟืน จะมีที่ผ่าฟืนแล้วเหรอ นี่เหรอ วางท่อนไม้ที่นี่แล้วผ่าฟืน มารวบรวมไม้แล้วผ่าฟืนที่นี่กัน ผ่าฟืน จัดไป โอ้ มันเร็วเกินไปหรือเปล่า หากแตะถูกเวลาจำนวนฟืนที่ได้รับและพลังงานที่ใช้จะเปลี่ยนไป ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยโห หัวใจเต็มดวง สีเหลืองเข้มกับเหลืองอ่อน ครึ่งดวง แต่อันนี้ได้เยอะ สีเขียวคือไม่เสียใจเลย และอย่างไว โอเคเราทำได้หนึ่งสอง ฮึบ โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน ผ่าฟืนพื้นฐานการพึ่งตนเอง เสียงไม้ที่ดังก้องไปทั่วภูเขาให้ความรู้สึกดี รู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ ขออีกทีได้ไหม ขอสีเขียว หนึ่ง สอง ฮึบ เฮ้ย สีอะไรวะเนี่ย สีเขียวหรือเปล่า เราเก่งมาก ขออาบน้ำก่อน จะมาอ่านจดหมายนะ จุดไฟต้มน้ำ ฮ่าร้อนดีจัง อาบน้ำกลางธรรมชาติสุดยอด ต่อไปจดหมาย บุรุษไปรษณีย์น่าจะมาเจ็ดโมงนะ ชโย เซตรูปลักษณ์ล่ะ ขอบคุณมากคุณไปรษณีย์ เซตรูปลักษณ์คืออะไรวะ เนี่ยเหรอ เซตรูปลักษณ์ สามารถปรับแต่งตัวละครหลักได้อ่า เสื้อเชิ้ตที่ม้วนเป็นก้อน เสื้อเชิ้ตที่ยับและม้วนเป็นก้อน ข้างในกระเป๋า เฮ้ย โอ้ยกระเป๋าเกือบเต็ม เอ้ย เราจะทำอะไรนะ อ๋อ เราจะไปศาลเจ้าไปเลยไหม ไปเลยเหอะ เย้ เราผ่าน เราจะ งานเอาไม้ใหญ่ล้มออกนี่ ต้องขอให้ผู้รับเหมาทำแล้วล่ะ ฮะ โอ้ย เจ้าไม้ใหญ่ก็ต้องจ่ายเงินสามร้อย ห้วย น่าจะได้ ดูเหมือนเหรียญจะไม่พอ เครียดว่ะ จ่ายเงินสามร้อยเนี่ยนะ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เงินสามร้อยล่ะ คุณป้า เออ บอกหนูหน่อย เมื่อไหร่ เอาใจเย็นใจเย็น เป็นเกมที่สนุกมาก เอาของไปขาย ผ่าฟืนรอเลย สามร้อยเนี่ยนะ ทำไมเราต้องเป็นคนจ่ายคนเดียว ทั้งๆที่ทุกคนต้องใช้หมดศาลเจ้า ทำหลังคาใช้ไม้ ศูนย์แค่นอ โอเคมา ทุบๆหน่อย เอ้ย เอาใช้เชือกไปแล้ว ทำหลังคา ไปจะไป ชโยทำได้แล้ว สร้างบ่อน้ำ ใช้บ่อน้ำสูบน้ำใต้ดินขึ้นมากัน เพราะน้ำก็น่าจะเป็นน้ำแข็งด้วย ถ้าตักน้ำได้ง่ายกว่านี้อีกหน่อยก็คงจะดีนะ อ๋อ เราตักน้ำจากตรงนี้ได้ เอ๊ะ มันต่างกับตักที่แม่น้ำยังไงวะ โอเค นอนก่อน เครียดว่ะ แต่เช้าเครียดแต่เช้าเลย สามร้อยบาท นอนเต็มอิ่ม นี่ได้หญ้าแห้งมาด้วย หญ้าแห้งไปทำอะไรไม่รู้นะ แต่ไอ้ตากไว้ก่อน วันนี้เรามาเปลี่ยนอันนี้ไหม ต้องใช้กระดาษ ประตูบานเลื่อน คุณขายที่คุณป้าอีกแล้ว ถามว่าเราจะเอาเงินที่ไหนมา เหมือนต้องรอเนี่ย พืชผลเราโตอ่ะ แต่อยากได้เชือกไง อยากได้เชือกเราจะได้แบบ เออทำที่จับแมลงได้ อันนี้คือ นำรูปปั้นมาไว้ที่เดิม อ๋อ ที่เราเจอมันคือรูปปั้น มีศาลเจ้าเล็กด้วย แต่ไม่มีรูปปั้นจิโซอยู่ เกิดอะไรขึ้นกันนะ ที่เราเจอไง ข้างบนอ่ะ เอ๊ะเราจะไปได้ไหมนะ เฮ้ยไปได้ เฮ้ยกอง เราได้เกิดกอง ได้สมบัติลับ รู้สึกว่าจะเจอของที่ยอดเยี่ยมเขาแล้ว ว่างเปล่าเลยอ้าว เนี่ยเนี่ยรูปปั้นอยู่ข้างบนอ่ะ อ๋อเหมือนเราจะต้องไป เปิดประตูภูเขาข้างบนให้ได้ก่อน ทำอะไรดีเนี่ยทำอะไรดีฮะเครียดต้องใช้เงินตั้งสามร้อยเครียดเงินเลี้ยงตัวเองยังไม่มี อ๋อเดินเยอะได้หัวใจเพิ่ม อ๋อเราตัดต้นไม้ล้มสี่สิบครั้ง ทำหลังคา ใช่อยู่ ทำพับแห้ง ต้องปลูกต้นพับก่อน ทำงานไปเยอะรู้สึกแข็งแรงขึ้นมาหน่อยอย่าบอกนะเดินเพิ่มอีกหรอ หรือทุบหิน ทุบหินยี่สิบครั้ง จับปลาก็ยังไม่ได้เชือกก็ไปทำบ่อน้ำอีก คุณป้า ผมไม่หนูไม่มีเงินค่ะคุณป้า หนูอยากได้เชือก ไม่มีเงินค่ะ อาผ่าฟืนไหม The Challenger เราจะมาผ่าฟืนให้ได้สีเขียวกันดูดูใจสิ หนึ่งหนึ่ง ฮึบเฮ้ย เซียนอย่างมาก หนึ่งสองฮึบ อ่ะได้สีเหลือง ไม่เป็นไร เอาไหม หนึ่งสอง ฮึบอ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะ <laughs> ฮึบอ่า มันอยู่ที่จังหวะมันอยู่ที่จังหวะ ฟืนหมดด้วย บ้าจริง ทำไมฉันไม่มีอะไรทำเลย เฮ้ยรถขายของมา ตรงนี้สร้างบ้าน มาสร้างเล้าไก่ไว้ตรงนี้กันโอเคทำผนัง ใช้ไม้ใช้ตะปู หยิบตะปูแป๊บหนึ่ง ตุบตุบตุบอุ้ยเล้าไก่เล็กจัง ขาดไม้ อุ้ยเรียบร้อยแล้วเหรอ เล้าไก่ ปูหญ้าแห้ง แต่ไม่มีไก่นะ สร้างเล้าไก่เพื่อเลี้ยงไก่ มาเลี้ยงไก่และเก็บไข่ไก่สดใหม่กัน หลังจากนี้ถ้ามีไก่ก็คงดีจะมีอยู่ที่ไหนกันนะ โอเคขายของกัน ขายดิ ขอบอกเลยว่าร้อนเงินมาก ร้อนเงินสุดๆ ขายอะไรได้ขายไปก่อน ดอกมงดอกไม้เนี่ยขายให้หมด ขายอีกสักที อีกสักทีไหมล่ะ อีกสักทีหนึ่งไง ฮ่าฮ่า ฉันมีเงินหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทแล้ว หลังจากที่เราขายของหมดตัวแล้วก็ เก็บของใหม่ เก็บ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  เจ็บใจเจ็บใจนัก วันนี้ฉันต้องเสียเงินสามร้อยบาทกัน อ้าวเจอเมล็ดพืช เจอแล้วเจ็ดพันพืชแห่งฤดูใบไม้ผลิอาโคเบระอ่าที่เก็บคือตรงนี้ ข้างศาลเจ้า เจอแล้วเจ็ดพันพืชแห่งนาซุนะ ตอนนี้เราทำภารกิจไปได้สิบสี่อันแล้วนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆ โป๊ะ ฟาร์มไม้รอ ไม้รอแล้วนะ หลังจากนี้เราก็จะวนลูป ทำงานให้เสร็จก่อนหนึ่งทุ่ม หินมันโตมันเกิดได้รู้เปล่า ตุ๊บโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วเราก็นอนเลยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะ ขอบคุณคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถติชมกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย